จ้าครับบัหลาให้หนีงเฮ็ดการบ้านครับอือต้องจังสี่เด็กไหมเป็นเด็กเป็นเล็กเฮ็ดการบ้านคุกจักจังสีอันนาคนอีกไก่พเน่วาตว่าเนี่ยึ้นจะเป็นเนงบังลาเนี่ยเป็นคู่ครับเป็นคู่ครับเนยโนนดีได้บังลาเป็นคู่นี่เป็นพ่อพิมพ์ของชาติเป็นแม่พิมพ์ของชาติปู่ชนิยบุคคลสอนเด็กหน่อยเนี่ยคักคัก ดีานถ้าพุทธผมกะติ่ว่าอยากเป็นพ่ออ,อรครับถ้านลังเธออยากเป็นพ่ออรครับครับนี่วิสัยทัศน์คักแท้แห่งดีเลยโอ้เขาท่าเขาท่าบักระวัตวานี่ธรรมดาเออถามมาแล้ววิสัยทัศน์มันดีแบบนี้แก้วครับเป็นพ่ออต้องเก่งเด้ครับถามยังตอบได้เด้ดตอบได้ครับลองเบิรงบอ ลองครับหนึ่งบวกหนึ่งสองครับสองบวกสองสี่ครับมันกับผ้ากันไงพูดอันว่าอยู่ในคํคำถามแบบนี้คำถามผู้ใดก็ตอบได้มันบเหมาะสมสำหรับพออเลยเอายากกว่านี้เอายากกว่านี้ฟังคำถามผุนได้เลยฟังเด้อแคลครับอะไรเอ่ยเขาพาหนูไปเขาถูเขาไถจนหนูผอมลง อเขาถูเขาไถจนหนู 8, nah, ้อมลงเป็นเด็กเป็นเล็กเมื่อไหร่จะตอบได้ดอกสบู่ชิ่งลิงครับสบู่ชิงงลิงตอบได้เอ่ยธรรมดาเอาเน่าขึ้นก็เก่าเน่าขึ้นก็เก่าได้แคครับฟังเด้อครับอะไรเอ่ย แหงในแหงขนหลายนี่เดี๋ยวแถวแหงในแหงขนหลายโตเป็นเด็กเป็นเล็กลก็คงสิวะคือถึงไปไกลหรือมั้งต่อไปไ้ลยดอก <c ười> ลดบรรทุกครับรถบรรทุกทอบได้เสยเ <c ười> <c ười> อาลองมาเบิร์ขอนี่ดูเ <c ười> อออะไรเอย่ย อยู่ไตวางขาราคาเป็นหมื่นเดียวอยู่ไตวางขาราคาเป็นหมื่นใจเย็นๆเรื่องมื้อนี่จะได้ัมจะตอบเ่าได้แขียวโม่ต่อไส้ครับมอเตร์ไค์สมองเขาท่าไว้แขีว เอาญ้ากุนีเอาญ้าก,ก,กุนีเท่าได้อืฟังดีๆเด้อครับอะไล่เอ่ยจับสองขางะแล้วเอาดาซุปเดี๋ยวนะจะทวนคำถามนะครับ <c oughs> จับขางะเราเอานาซุปเดี๋ยวจะเย็นยนเป็นเลขเป็นเด็ก ตอบยากเรื่องพูดีตอบยากแว่นตาครับบอย่าค่อยพ่ถามอีกเิ่นนี้แม่บางเด้อครับขอต่อไปเด้อครับอะไลเอ่ยเป็นแท่งแท่งแทงแล้วเจ็บเวลาแทงมีน้ำแตกพ่นคําถามแต่ละคํา มันเป็นคำถามแบบว่าระดับโอ้ยมาธรรมดาพวกนี้แคมป์ซิยาครับขวยแถวกระเด็นนอนเถอะวะมันเป็นยังข่อยมีอีคออืมอืมข่อยมีอีคอเอาเอาฟังฟังแถวฟังฟังเด้อฮัอ่ะลายเอ่ยไต่กะมี่ขน ทัองกะมีขนดึกดื่นเทียงขึ้นเอาขนมาชนกันเฮ้ยจะภาคเล่บาดนี่นี่ก้อย <c oughs> พวกพะอลพะกระปอกกระแดดนี่มันจะขึ้นถึงได้จังไหนว่าเรืองของมันนี่แค่หไหนก็นตอบป่าไดดอกวางในเข่ขนตาครับขนตาขึ้นได้จังไหร่วะ ตอบเลยบ๊อตนี้เอาลึกมางอีกจะขอดูโอ้อะไรเอ่ยอเข่าก็มีเสียงออกก็มีเสียงยิ่งเข่าลึกยิ่งมีน้ำเข่าก็มีเสียงออกก็มีเสียงยิ่งเข่าลึกยิ่งมีน้ำเรยียบร้อยเต็นไปบ่ได้ที่มึงจีตอบได้แค่ร้านสะดวกซื้อครับร้านสะด,ดวกซื้ แสดงว่ามดใบพ่อสมควรเออเห็นไปบ่ได้ดอกชีตอเป็นพ่ดทุกอย่างขนาะดเอาสิเดี๋ยวเขาถามเองถามเด้อครับจะไ,ได้ก็ตอบมมาได้ขึ้นมาถึงกับแล้วกันคำถามนี่ถามว่าอะไรเอ่ยหัวออคอลล์เคเลหัวแดงแดงบแบบนี้ละ่ะหัวออคอลล์เคเลหัวแดงแดงหัวแดงแดงเนาะครับหากินเลาะหิม ตายครักตายครับตายคอรอแคลเลยลิฟติ้ครับลิปสติคค้ขึ้นได้อีกจังไดวะตอบถือเฉยไหมเออเพื่อนนี่เรียนจุบปอดได้แคลปอสองครับปอสองป่ะครับเอาองี้โตโบต้องคาไปซีปอดสามปอดสี่ปอหฮาหรอกขึ้นไปเป็นพออ่ะเลยเด้อ Gak tau <laughs>